ลัคนาราศีตุลครับวันนี้เราดูลัคนาราศีตุลกันแบบเต็มๆเลยนะประจำวันที่5ตุลาจนถึงวันที่4พฤศจิกายนในปีพ.ศ. 2563 นะครับวันนี้เราจะมาดูกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดเราดูกันทั้งหมดดูกันแบบเต็มๆนะครับผม ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับนี่กดกระดิ่งเลยรัวๆเลยนะและสำคัญเลยครับใครอยากปรึกษาในพื้นฐานพื้นดวงนะครับ Line @royal number มาได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าที่ดินนะฮะการทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจอะไรแล้วถึงจะรวยถึงจะดีนะครับวันนี้เรามีคำตอบให้คุณทั้งหมดเลยนะสำคัญเลยครับทางด้านเรื่องของการกระตุ้นโชคของคุณจะต้องทำด้วยวิธีไหนอย่างไรบ้างผมมีคำตอบครับ Line @ มาผมได้เลยนะ มาเลยครับเรามาดูไปพร้อมๆกันครับลัคนาราศีตุลดูแบบเต็มๆ ไม่แม่นนะฮะแต่ไม่พลาดวันนี้เราดูในลัคนาของราศีตุลนะครับประจำวันที่5ตุลาจนถึงวันที่4นะครับ พฤศจิกายนในปีพ.ศ. 2563 ใครๆก็ถามผมว่าเฮ้ยเราดูเป็นอะไรดูเป็นลัคนานะครับยังไงยืนยันว่าในลัคนาราศีตุลเราดูเป็นลัคนายืนยันนะฮะดูลัคนาดูยังไงต้องใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของคุณนะครับเพื่อที่คุณจะได้เห็นนะฮะในภาพรวมในที่นี้เกิดขึ้นโดยดูกันเป็นจักรราศีนะครับผมโอเคมาเลยครับไปดูพร้อมๆกันนะในลัคนาราศีตุลเนี่ยในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นแบบไหนโอ้หน้าที่การงานในช่วงเวลานี้นะครับเรียกว่าคุณทำงานเพื่อ ทีมจริงๆอ่ะตอนช่วงนี้แบบว่าเหมือนแบบคุณโคตรโดดเด่นเลยมันมีทั้งคนที่เราเอาผลประโยชน์จากคุณด้วยนะครับแล้วก็มีคนที่รับผลประโยชน์จากคุณด้วยแล้วก็เป็นคนที่ให้ผลประโยชน์กับคุณด้วยเช่นเดียวกันแต่ส่วนใหญ่ในช่วงเวลานี้มันมีเรื่องของการแจกและการให้ซะมากกว่ามันเหมือนว่ามันถึงรอบของการ payback แล้วเพราะว่าคุณรับจากคนอื่นมาเยอะในพอสมควรในช่วงเวลานี้คุณก็เลยต้องแจกจ่าย ใช้พลังงานใช้แรงกายแรงใจรวมถึงการจะเกิดงานฟรีเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า ถ้าเกิดมันเป็นแบบพวกสายงานที่เป็นเกี่ยวกับด้านเรื่องของเจอคนเยอะๆคุยเยอะๆคุยไปก่อนเลยครับเพราะเดี๋ยวคุณจะได้โปรเจกต์ที่เป็นก้อนใหญ่ๆรวมถึงใครทำเกี่ยวทางด้านเรื่องของออนไลน์หรือทางด้านโซเชียลนะครับตอนนี้นะครับยิง ad ยิงไปก่อนเลยครับและเดี๋ยวจะคุณกำลังจะได้ยอดก้อนใหญ่เข้ามาใจเย็นนะครับผมเดี๋ยวมาดูในเรื่องการเงินต่อเลยการเงินของคุณนะในลัคนาราศีเนี่ยเป็นยังไงแสดงว่าการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเข้ามา อบอุ่นเจอเรื่องราวจะเกิดขึ้นเลยทางด้านเรื่องว่าการเงินคุณอบอุ่นมากการเงินของคุณในช่วงเวลานี้บอกผลลัพธ์มาเรื่องหนึ่งว่าคุณสามารถหาเงินนะครับได้ตลอดเวลาและคุณสามารถหาเงินได้อย่างที่แบบว่ามันไม่ได้หายไป มันมีเงินเข้ามาหาคุณน่ะเรื่อยๆดังนั้นการหาได้เงินมาในช่วงนี้ของคนลัคนาราศีตุลนะผมบอกตรงมันเป็นจังหวะที่ดีมากโดยที่คุณไม่ต้องโลภนะขอให้เป็นไปจังหวะแบบนี้ไปเฮ้ยถามว่ามีโชคไหมโชคอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแต่จะเป็นโชคที่เกิดกับคนน่ะใช่ แต่ไม่ใช่โชคเกิดจากตัวเราแต่เป็นโชคที่คนอื่นเอามาให้เราหรือแบบนี้อาจจะใช่แบบนั้นนะครับโอเคทางด้านเรื่องของ ในมุมของ สุขภาพเดี๋ยวผมมานั่งไล่ดูก่อนนะในมุมของสุขภาพเนี่ยคุณจะเจอเรื่องอะไร เรื่องตอนนี้นะครับในเกณฑ์ของสุขภาพฮะเรียกว่าเรื่อยๆง่ายๆสบายๆชิวๆครับไม่มีอะไรนะครับใครที่ป่วยอยู่นะฮะคาดหวังว่าคุณจะหายคุณก็มีสิทธิ์จะหายนะครับดังนั้นพลังกายพลังใจคุณต้องดีมากๆนะครับคุณต้องเหมือนกับว่านะตอนนี้คุณต้องสู้แบ่ง โยนความทุกข์ของคุณไว้ข้างหลังแล้วคุณก็แบบเหมือนมีพลังกายพลังใจก็ต้องกินอิ่มนอนหลับและทำทุกอย่างให้เต็มที่และมีความสุขคุณจะรอดครับ นะฮะโอเคมาตอนนี้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลในมุมของครอบครัวนะครับมีเกณฑ์นะครับในช่วงเวลานี้นะฮะบอกว่ามันจะต้องมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวหรือความรักของเราอะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางคนแบบนอนตื่นสายก็ต้องกลับมานอนตื่นเช้าบางคนแบบไม่เคยแบบว่าทำงานบ้านเลยก็ต้องกลับมาทำงานบ้านกลับมาล้างชามอะไรใหม่กันทั้งหมดเลยอะนะครับมันต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพราะว่าไม่งั้นช่วงเวลานี้ที่มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเอาบอกตรงเลยนะมันมีการจัดบ้านครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับตัวคุณแน่ๆแล้วชีวิตคุณจะดีเลยนะผมบอกเลยลัคนาราศีตุลเนี่ยถ้าได้ไพ่ใบนี้มาที่เป็นเรื่องของครอบครัวจัดบ้านครับ ล้างห้องน้ำอะไรพวกนี้ภาพรวมคุณดีขึ้นแน่นอนนะครับผมให้เลยภายใน7วันลองพิสูจน์กันเลยนะครับช่องเปลี่ยนแล้วรวยนะครับผมถ้าไม่ใช่นะ unsubscribe ไปได้เลยผมมั่นใจยังไงก็ตามแต่ดีขึ้นแน่ๆนะโอเคนะครับต่อมาครับทางด้านเรื่องของคนโสดครับในช่วงเวลานี้คนโสดจะเจอคนที่แบบเหมือนอายุมากกว่าและเจอคนแบบเป็นแนวการสอนน่ะแอบชอบคนแก่กว่าหรือชอบหรือเป็นแบบลักษณะที่ว่าแบบ มันจะมี2เกณฑ์คือแอบชอบคนแก่กว่าไก่อันนึงคือไม่สนใจเลยนะแต่ มันจะทำให้เราเนี่ยต้องอยู่ในสังคมของคนที่สูงวัยหรือคนที่อายุต่างกันแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันว้าวเกิดขึ้น ในเรื่องของความรักนะโอเคจะเป็นในมุมนี้ส่วนในมุมของทางด้านเรื่องของคน ที่ไม่โสดแต่ยังไม่อยู่กินด้วยกัน นี่ครับคือพื้นฐานที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเลย ดังนั้นแสดงว่าคนที่ไม่อยู่กินด้วยกันช่วงเวลานี้นะครับคนที่ไม่โสดเนี่ยผมบอกตามตรงว่ามันเป็นช่วงการที่แบบเหมือนคุณแบบ คุณแก้ปัญหา มีคนรักคุณแต่ก็ไม่ได้มี แต่คุณน่ะดันเอาเวลาบางอย่างไปให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณแบบว้าวอ่ะหรืออย่างเช่นแบบเพื่อนฝูงหรืออะไรแบบนี้ให้เวลาเพื่อนได้เยอะไปหน่อยทั้งที่รู้เลยว่าช่วงนี้คุณก็มีเงินนะมีเงินมีทองใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูในเรื่องของครอบครัวและความรักของคุณด้วยนะคนที่ไม่โสดนะโอเคก็ระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับไงก็ตามแต่นะถ้าชอบนะครับรบกวนนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะที่สำคัญขยับปรึกษาในพื้นฐานและพื้นดวงของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับอาชีพของคุณที่กระตุ้นทางด้านเรื่องของเงินล้านพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายเรื่องฮวงจุ้ยเรายินดีให้คำปรึกษานะครับผมโอเค Line @ หรือก็นัมเบอร์มามี @ ด้วยนะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับไม่แม่นนะฮะแต่ไม่พลาด